สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันอังคารที่ 15 มกราคม 2556 ราคาทองคำยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเป็นวันที่ 2 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะปิดที่ตลาดที่ 1,666 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 3.96 ดอลลาร์ โลหะเงินปิดที่ 31.01 บวกเพิ่มขึ้น 58 เซนต์ นะคะราคาทองคำก็ยังคงแนวโน้มยังสดใสอยู่นะคะ ประเด็นที่ต้องติดตามดูนะคะ ในคืนนี้ก็จะมีการประกาศตัวเลขอัตราเงินเฟ้อนะคะ ส่วน ดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะ เดือนธันวาคมนะคะ น่าจะออกมาในระดับที่ค่อนข้างจะต่ำอยู่ น่าจะออกมาลดลง 0.1% นะคะ จากที่เดือนพฤศจิกายนลดลงไป 0.8% นะคะ ถามว่าตัวเลขอัตราเงินเฟ้อสำคัญสำหรับสหรัฐหรือเปล่านะคะ เป็นตัวเลขที่สำคัญนะคะ เพราะว่า เฟดบอกแล้วนะคะว่าจะผ่อนคลายมาตรการทางการเงิน เราก็จะมีการยุติต่อเมื่อนะคะอัตราการว่างงานเนี่ยลดลงต่ำกว่า 6.5% แล้วก็อัตราเงินเฟ้อสูงกว่าระดับ 2.5% นะคะ อัตราเงินเฟ้อยังต้องสนใจอยู่ เราก็มีการประกาศยอดค้าปลีกเดือนธันวาคม คาดว่าขยายตัว 0.2% จากที่เดือนพฤศจิกายนขยายตัว 0.3% นะคะ สำหรับประเด็นที่น่าสนใจก็คือการแถลงของประธานเฟดนะคะ ซึ่ง แถลงไปแล้วนะช่วงตรงกับเวลาช่วงเช้ามืดของเมืองไทยนะคะ ประเด็นต้องบอกว่าทางด้านมาตรการทางการเงินก็อาจยังพูดถึงไม่ค่อยชัดเจนมากมายนะคะ ซึ่งถามว่าตลาดก็ให้ความสนใจกับคำแถลงของประธานเฟดนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจำกันได้ดีว่าการเปิดเผยรายงานผลการประชุมของเฟด ซึ่งจัดการประชุมเมื่อวันที่ 11-12 ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ มีเจ้าหน้าที่เฟดบางรายให้ความเห็นว่าเฟดน่าจะยุติมาตรการผ่อนคลายทางการเงินมาตรการ QE นะคะในสิ้นปีนี้นะคะภายในปีนี้ ตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำนะคะช่วงก่อนหน้านั้นก็มีการปรับฐานลงในเรื่องประเด็นนี้ เพราะฉะนั้น ถามว่าในช่วงที่เหลือของปีนะคะนักลงทุนก็คงให้ความสนใจว่า ทางเฟดเนี่ยยังยืนยันที่จะใช้มาตรการทางการเงินที่ผ่อนคลายต่อไปหรือเปล่านะคะ ซึ่งดูจาก คำแถลงเขาก็ยังคงไม่ค่อยชัดเจนนะคะเราก็บอกว่ามาตรการทางการเงินก็ต้องบอกว่า ยังไม่สมบูรณ์นะคะก็ยังมีช่องว่างที่จะให้ทำอะไรได้อยู่นะคะเราก็ไป ให้ความสนใจกับเรื่องนโยบายการคลังนะคะตอนนี้ปัญหาของสหรัฐอเมริกาก็คือการลดรายจ่ายแล้วก็การเพิ่มเพดานหนี้นะคะซึ่งคงอันนี้ก็คงเป็นประเด็นที่ สำคัญสำหรับเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ซึ่งถามว่ามาตรการทางการเงินนะคะคำแถลงต่างๆน่าจะชัดเจน นะคะในการประชุมครั้งแรกของปีนี้ก็คือวันที่ 29-30 มกราคมนะคะตรงนี้ติดตามต่อไปแล้วกันนะคะ ภาพการเคลื่อนไหวของราคาทองคำโลหะเงินนะคะก็คิดว่า ยังไม่เปลี่ยนแปลงจากรูปแบบ เหมือนเดิมเท่าไหร่นะคะยังคล้ายๆกับช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแนวโน้มยังมองว่าน่าจะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะราคาทองคำมีแนวต้านที่ 1,680 ดอลลาร์นะคะ ส่วนโลหะเงินนะคะ ก็ขึ้นมาปิดตรงแนวต้านที่31ดอลลาร์นะคะ คิดว่าตรงนี้อาจจะมีแรงเทขายออกมานะคะแล้วก็อาจจะมีการปรับฐานลงไปตรงบริเวณ 30.6 ถึง 30.70 ดอลลาร์นะคะตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่สามารถดีดตัวขึ้นไปได้นะคะ การลงทุนใน Gold Futures นะคะตรงแนวรับ 1,660 ดอลลาร์ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ ยังสามารถเลือกเก็งกำไรเปิดสาซื้อได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีสถานะนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้จุดปิดสถานะตัดขาดทุนนะคะถ้าเกิดราคาทองคำปรับฐานลงต่ำกว่า 1,650 ดอลลาร์นะคะส่วนใครถือครองหาซื้อนะคะอยากถือครองต่อไปก็ได้นะคะแนวต้านตรง 1,680 ดอลลาร์ตรงนี้อาจจะ ปิดสาซื้อก็ได้นะคะถ้าปรับตัวขึ้นไปใกล้แนวต้านตรงนี้เพราะอาจจะมองว่าอาจจะมีแรงเทขายออกมานะคะ ส่วน Silver Future นะคะก็เห็นว่าราคาโลหะเงินเนี่ยดีดตัวขึ้นจากแนวรับนะคะแต่ยังไม่สามารถทะลุผ่านแนวต้านตรง31ดอลลาร์ได้นะคะในช่วงระหว่างวันโลหะเงินอ่อนตัวลงมานะคะ ตรง 30.40 ถึง 30.50 ดอลลาร์ตรงนี้นะคะ ก็อาจจะ เข้าเปิดสนะซื้อนะคะ เราก็มีจุดปิดสนะตัดขาดทุนถ้าเกิด ราคาโลหะเงินนะคะปรับฐานลงต่ำกว่า30ดอลลาร์20เซนต์ค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ